ครับสำหรับคำถามที่เจอกันบ่อยๆนะครับในการ ทำงานอยู่หน้าร้านนะครับในการขายปุ๋ยนะครับหรือแม้กระทั่ง ใต้คลิปที่พี่น้องเกษตรกรนั้นสอบถามกันเข้ามาว่าการใช้ปุ๋ย แต่ละช่วงอายุหรือแต่ละ อายุของปาล์มน้ำมันนั้นใช้ปุ๋ยสูตรไหน เมื่อไหร่ที่เราจะปรับเปลี่ยน สูตรนะครับในการใช้ปุ๋ย ช่วงนี้เราใช้ตัวนี้ไปครั้งต่อไปเราใช้สูตรไหนนะครับคำถามนี้เป็นคำถามที่เจอกันบ่อยๆนะครับ วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจกันนะครับว่าแต่ละช่วงอายุแต่ละครั้งในการใส่ปุ๋ยนั้นเราควรจะใส่ตัวไหนควรจะทำอย่างไรนะครับ ในการที่จะอธิบายคำถามเหล่านี้นะครับ ก็ขออนุญาตที่จะยกตัวอย่างปุ๋ยสูตร 15 5 25 นะครับเป็นปุ๋ยสำหรับปาล์มน้ำมันนะครับที่มีอายุที่ได้รับผลผลิตแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเรายกปุ๋ยสูตรนี้ขึ้นมาอธิบายสูตรของมันคือ 15 5 25 นะครับ สำหรับสูตรนี้นั้นมีธาตุไนโตรเจนอยู่ 15% นะครับธาตุไนโตรเจนตัวนี้ทำหน้าที่ในการ ส่งเสริมการเจริญเติบโตของต้นปาล์มน้ำมันนะครับทำให้มีการต่อยอดดีขึ้นนะครับ ลำต้นใหญ่ขึ้นกิ่งก้านสาขาก็คือช่วยในเรื่องการเจริญเติบโตของปาล์มน้ำมันนะครับนี่คือหน้าที่หลักของมันนะครับของตัวไนโตรเจนที่มีอยู่ 15% นะครับของปุ๋ยสูตรนี้นะครับ สำหรับปุ๋ยตัวที่2สำหรับสูตรนี้ก็คือ ฟอสฟอรัสซึ่งมีอยู่ 5% นะครับตัวฟอสฟอรัสตัวนี้นั้นจะช่วยในการส่งเสริมการเจริญเติบโตของรากช่วยให้ ลำต้นแข็งแรงต้านทานสภาพแวดล้อมและประเด็นสำคัญก็คือช่วยในการดูดซับธาตุ โพแทสเซียมนะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะจำเป็นมากๆสำหรับปาล์มน้ำมันนะครับเนื่องจากว่าปาล์มน้ำมันนั้น ใช้ธาตุอาหารโพแทสเซียมนั้นจำนวนมากนะครับนี่คือปุ๋ยตัวที่2นะครับของสูตร 15 5 25 นะครับ ปุ๋ยตัวที่3ก็คือตัวโพแทสเซียมนะครับซึ่งเป็นปุ๋ยที่ มีอยู่จำนวน 25% นะครับซึ่งเป็นส่วนที่ปาล์มน้ำมันต้องการมากที่สุดนะครับ ตัวนี้นั้นช่วยในการสร้างเนื้อนะครับช่วยเพิ่มน้ำหนัก นะครับช่วยให้ลูกนั้นโตขึ้นนะครับ นี่คือส่วนสำคัญอันหนึ่งของปาล์มน้ำมันนะครับของโพแทสเซียมนะครับ ปาล์มน้ำมันนั้นเป็นพืชที่มีความพิเศษ นะครับ พิเศษกว่าพืชชนิดอื่นก็คือมันจะเจริญเติบโตตลอดเวลาและมีลูกตลอดเวลานะครับซึ่งรายละเอียดของเรื่องนี้นั้นเราทำไว้ในคลิปไขความลับปาล์มน้ำมันนะครับพี่น้องเกษตรกรนั้นตามไปดูได้นะครับนี่คือความพิเศษของปาล์มน้ำมันนะครับก็คือ พืชชนิดอื่นนั้น การที่มันจะเป็นลูกนั้นมันต้องหยุดการเจริญเติบโตแล้วก็สร้างแป้ง เพื่อสร้างตาดอกนะครับแต่ปาล์มน้ำมันนั้นไม่ใช่ปาล์มน้ำมันเป็นพืชที่เจริญเติบโตอยู่ตลอดเวลา ในขณะเดียวกันก็จะมีลูกอยู่ตลอดเวลานี่คือความพิเศษของมันเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะต้องเข้าใจนะครับในการที่จะใช้ปุ๋ยสำหรับปาล์มน้ำมัน เพราะฉะนั้นปุ๋ยปาล์มน้ำมันนั้นจะต้องมีความพิเศษกล่าวก็คือจะต้องมีความสมดุล นะครับในการเจริญเติบโตในการสร้างดอกในการสร้างตาดอกในการสร้างลูกในการขยายลูกให้ลูกใหญ่มีน้ำหนักนี่คือความพิเศษของปุ๋ยสำหรับปาล์มน้ำมันนะครับ ก็คือจะต้องใช้ปุ๋ยให้ถูกสูตรถูกสูตรในที่นี้หมายถึงว่า จะต้องทำหน้าที่ในการให้ปาล์มนั้นเจริญเติบโตตลอดเวลานะครับในขณะเดียวกันก็ ตัวธาตุอาหารอื่นนั้นก็จะไปส่งเสริมในกระบวนการต่างๆเช่นรากนะครับเช่นลูกนะครับต้องทำให้ลูกใหญ่น้ำหนักดีนะครับต้องเกิดขึ้นพร้อมๆกัน เพราะฉะนั้นในการใช้ปุ๋ยปาล์มน้ำมันก็คือจะต้อง ถูกสูตรนะครับสูตรนั้นจะต้องถูกต้องอันที่สองก็คือ จะต้องมีปริมาณที่เพียงพอกับความต้องการของปาล์มน้ำมันเพียงพอในที่นี้ไม่ความว่าเพียงพอกับการเจริญเติบโตของปาล์มน้ำมัน เพียงพอในการที่จะไปช่วยให้ปาล์มนั้นมีลูกใหญ่ทลายใหญ่ มีน้ำหนักดีนะครับนี่คือความเพียงพอของมันนะครับ ประการที่3ของการใส่ปุ๋ยปาล์มน้ำมันก็คือความต่อเนื่องความหมายของการต่อเนื่องก็คือต้องมีการใส่ซ้ำกันหลายๆครั้งนะครับซ้ำกันอย่างต่อเนื่องนะครับเหมือนกันทุกปีทุกปีเนี่ยใส่ในลักษณะเดียวกันอย่างเนี้ยนะครับนี่คือความสำคัญของการใส่ปุ๋ยปาล์มน้ำมันนะครับ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราใส่ปุ๋ยไม่ถูกสูตรอย่างเรายกตัวอย่างเช่นใส่8 24 24สำหรับปาล์มน้ำมันสูตร8 24 24มี คุณลักษณะที่ส่งเสริมในการที่จะ ชะลอการต่อยอด หรือกดยอดนั่นเอง นะครับเพื่อส่งเสริมการสร้างแป้งน้ำตาลเพื่อให้ติดตาดอกนะครับทีนี้ถ้าเอาปุ๋ยสูตรตัวนี้มาใส่สำหรับปาล์มน้ำมันความหมายของมันก็คือมันจะทำให้การเจริญเติบโตของต้นปาล์มนั้นชะลอลง เพราะฉะนั้นผลกระทบของมันก็ต่อเนื่องสำหรับปาล์มน้ำมันนี่ความหมายของการใส่ปุ๋ยที่ไม่ถูกสูตรนะครับเพราะฉะนั้นปาล์มน้ำมันนั้นจำเป็นต้องใส่ให้ถูกสูตรนะครับ ทีนี้เราอาจจะตั้งคำถามว่าแล้วถ้าเราใส่แม่ปุ๋ย ธาตุอาหารของแม่ปุ๋ยนั้นแต่ละตัวนั้นมีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน ไม่ไปทำหน้าที่ในการ ชะลอการเจริญเติบโตหรือนะครับทีนี้ในการใส่แม่ปุ๋ยนั้นในรอบเดียวกันนะครับความหมายหมายถึงว่าสมมุติเราใส่ปุ๋ยรอบที่1ในการใส่ปุ๋ยรอบที่1นั้นเราจะต้องใส่ให้ ครบทั้ง3ตัวก็คือมีธาตุ ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม หรือใส่ยูเรียใส่18 4 6 0ใส่0 60ทั้ง3ตัวนี้ต้องใส่ให้ครบถ้วนในรอบเดียวกันนะครับความหมายของมันถึงจะทำให้ปาล์มนั้น ได้ปุ๋ยที่ครบถ้วนแล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับปาล์มน้ำมัน โดยแท้จริงนะครับ เพราะนั้นคงถึงบทสรุปสำหรับปุ๋ยปาล์มน้ำมันนะครับก็คือ ปุ๋ยปาล์มน้ำมันนั้นจะต้อง สร้างความเจริญเติบโตให้กับต้นปาล์มนั้นตลอดเวลานะครับ อันที่สองก็คือจะต้องทำให้ปาล์มนั้นลูกใหญ่น้ำหนักดี นั่นก็คือสูตรปุ๋ยนั้นจะต้องมีลักษณะหน้ายกกลางต่ำหลังสูง ถามว่าเราเปลี่ยนสูตรปุ๋ยได้ไหมก็ไม่ควรเปลี่ยนสูตรปุ๋ยเพราะว่าคุณสมบัติตัวนี้นะครับหน้ายกกลางต่ำหลังสูงมันจะตอบสนองให้ปาล์มนั้นมีการเจริญเติบโตตลอดเวลา ในขณะเดียวกันมันก็ทำให้ทลายใหญ่น้ำหนักดีนะครับลูกโต ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าปุ๋ยที่เราใส่เข้าไปนั้น ถูกต้องหรือไม่เหมาะสมกับปาล์มน้ำมันหรือไม่ ทางเดียวนะครับที่เราจะรู้ก็คือการนำใบไปวิเคราะห์นะครับแต่ถ้าเป็นสวนแปลงเล็กนะครับก็มีความยุ่งยากมีความ ยากลำบากมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นั้นไม่แนะนำแต่สิ่งที่อยากจะแนะนำก็คือถ้าผลผลิตของเรานั้นออกมาในปริมาณที่ เราพึงพอใจนะครับค่าจ่ายที่เราใส่ปุ๋ยลงไปค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาแล้วมันคุ้มทุนในการลงทุนลงไปนั่นความหมายก็คือปุ๋ยที่เราใช้นั้นถูกต้องนะครับ สำหรับสวนแปลงเล็กนั้นแนะนำในลักษณะอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเป็นสวนแปลงใหญ่ มีความสามารถ ในการที่จะ วิเคราะห์ใบมีความสามารถในการทำในเชิงวิทยาการที่มากกว่านี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ครับก็คงถึงบทสรุปสำหรับการใส่ปุ๋ยปาล์มน้ำมันว่า จะต้องเปลี่ยนสูตรไหมคำตอบก็คือไม่ต้องเปลี่ยน ขอให้เป็นหน้ายกกลางต่ำหลังสูงนั่นถือว่าถูกต้องนะครับถูกต้องแล้วไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ สำหรับคำถามที่2ก็คือ ปาล์มน้ำมันอายุเปลี่ยนไปนั้นต้องเปลี่ยนสูตรปุ๋ยไหมคำตอบก็คือปาล์มน้ำมันที่มีอายุมากขึ้น อายุเพิ่มขึ้นไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนปุ๋ยใช้ปุ๋ยตัวเดิมเพียงแต่เปลี่ยนปริมาณการใส่ให้เพิ่มขึ้น เพื่อชดเชยกับการสูญเสียไปของปุ๋ยที่ใช้สำหรับเลี้ยงลำต้นเลี้ยงใบ ทางที่ชำรุดทรุดโทรมห้อยลงมาทางที่ไม่ได้รับแสงแดดอย่างนี้เป็นต้นนี่ก็คือปริมาณปุ๋ยที่จะต้องใส่ชดเชยให้กับปาล์มที่มีอายุมากขึ้นส่วนสูตรปุ๋ยนั้นไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนครับ ครับก็อยากจะสรุปอีกครั้งสำหรับ พี่น้องเกษตรกรที่ทำสวนปาล์มน้ำมันนะครับก็คือการใส่ปุ๋ยนั้นจะต้องถูกสูตรนะครับอันที่2ก็คือถูกปริมาณ อันที่3นั้นจะต้องมีความต่อเนื่องนะครับ แล้วเราจะได้ผลผลิตของปาล์มน้ำมันนั้นอย่างเต็มที่นะครับ คุ้มค่ากับการลงทุนแน่นอนนะครับ